ชาวเน็ตเปิดหลักฐานเด็ดเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวผมสั้นก่อนเลิกเบลล่า และล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้ออกมาชี้จงว่าเห็นยังไงก็อย่างนั้น โดยได้กล่าวว่าจริงๆ ก็ตกใจเพราะคิดว่าคนน่าจะให้พื้นที่ส่วนตัว อยากจะถ่ายถ่ายได้แต่ไม่อยากให้แอบถ่าย ถ้าแอบถ่ายภาพออกไปไม่หล่อไม่สวยเรารู้สึกว่าไม่ได้เมคอัพไม่ได้เซ็ตผม เราเข้าใจว่าปัจจุบันทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกัน เขาอาจจะชื่นชอบเรา โพสต์เป็นส่วนตัวของตัวเอง แต่อาจจะถูกคนอื่นเอาภาพไปใช้ ซึ่งเราไม่รู้ถือว่าไม่ผิด ก็ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าของที่เป็นรูปภาพต่างๆ ผมว่าจริงๆ แล้วถ้าตามหลักจริงๆ ไม่ใช่คนในสาธารณะ ผมว่าเราไม่ควรเพราะถ้าผมเป็นดารามันเป็นเรื่องปกติที่คนจะถ่ายรูป แต่พอเขาไม่ใช่คนสาธารณะ ผมว่าน่าจะให้พื้นที่ส่วนตัวเขาดีกว่า เพราะมันก็มีเรื่องของกฎหมายควรจะคิดนิดนึงดีกว่า อีกทั้งงานนี้ชาวเน็ตเปิดหลักฐานเด็ดเวียร์ ศุกลวัฒน์กับสาวผมสั้นโดยได้ระบุข้อความว่า คนเดียวกัน ภาพนี้เมื่อเดือนตุลาคม 2021 เดือนพฤศจิกายนมีข่าวเลิกราท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย งานนี้จริงเท็จจะเป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้จงอีกครั้ง